อานิสงส์การภาวนายังมีอานิสงส์มากกว่า ตักบาตรจนขันหินทะลุ สวัสดีครับท่านผู้ฟังวันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ โอวาทธรรมหลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลวงพ่อท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้าหลวงพ่อกลั่นสอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหู งูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ พวกเรามักจะได้ยินท่านคอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆว่า มันทำเข้าไว้ มันทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้ที่พึ่งภายหน้า เสมือนหนึ่งเป็นการเตือนให้เราเร่งความเพียรให้มาก การให้ทานรักษาศีลร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เท่ากับนั่งภาวนาหนเดียว นั่งภาวนาร้อยครั้งพันครั้ง กุศลที่ได้ก็ไม่เท่ากุศลจิตที่สงบ เป็นสมาธิเกิดปัญญาเพียงครั้งเดียว แนะวิธีปฏิบัติ เคยมีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง มีปัญหาถามว่า นั่งปฏิบัติภาวนาแล้วจิตไม่รวมไม่สงบ ควรจะทำอย่างไร ท่านแก้ให้ว่า การปฏิบัติถ้าอยากเป็นเร็วๆ มันก็จะไม่เป็น หรือไม่อยากให้เป็นมันก็ประมาทเสีย ไม่เป็นอีกเหมือนกัน อยากเป็นก็ไม่ว่า ไม่อยากเป็นก็ไม่ว่า ทำใจให้เป็นกลางๆ ตั้งใจให้แน่วแน่ในกรรมฐาน ที่เรายึดมั่นอยู่อย่างนั้น และภาวนาเรื่อยไป เหมือนกับเรากินข้าวไม่ต้องอยากให้มันอิ่ม ค่อยๆกินไปมันก็อิ่มเอง ภาวนาก็เช่นกัน ไม่ต้องไปคาดหวังให้มันสงบ หน้าที่ของเราคือ ภาวนาไป ก็จะถึงของดีของวิเศษในตัวเรา แล้วจะรู้ชัดขึ้น ว่าอะไรเป็นอะไรให้มันทำเรื่อยไป อุบายวิธีทำความเพียร ครั้งหนึ่งที่ได้สนทนาปัญหาธรรมกับหลวงพ่อ ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เขามาถามปัญหาเข้า ถามปัญหาข้าก็ตอบไม่ได้ อยู่ปัญหาหนึ่ง ผู้เขียนเรียนถามท่านว่าปัญหาอะไรครับ ท่านเล่าว่า เขาถามว่าขี้เกียจปฏิบัติจะทำอย่างไรดี หลวงพ่อหัวเราะก่อนที่จะตอบขึ้นว่า บะ ขี้เกียจก็หมดกัน ก็ไม่ต้องทำสิ สักครู่ท่านจึงเมตตาสอนว่า มันทำเข้าไว้ ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมา50 ปี อุปัชฌาย์ข้าเคยสอนไว้ว่า ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าวนั่นแหละ ไม่ต้องทำ ควรทำหรือไม่ ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์หลวงพ่อ ผู้สนใจปฏิบัติธรรม กำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนัก บังเอิญมีแขกมาหาศิษย์ผู้นั้น แต่ไม่เห็น ก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่งเดินเรียกชื่อท่าน ผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ ด้วยเสียงอันดัง และเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้นั้นกำลังภาวนาอยู่ ก็จับแขนดึงขึ้นมา ทั้งที่กำลังนั่งภาวนา เมื่อผู้นั้นห่างไปแล้ว หลวงพ่อท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งก่อน มีพระอรหันต์องค์หนึ่ง กำลังอยู่ในนิโรธสมาบัติ ได้มีนกแสกตัวหนึ่ง บินโฉบผ่านหน้าท่าน พร้อมกับร้องแซกแซก ท่านว่านกแสกตัวนั้น เมื่อตายแล้วได้ไปอยู่ในนรก แม้กับนี้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้ พระองค์ที่สี่แล้ว นกแสกตัวนั้นยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย ทัศนะต่างกัน การมาอยู่ด้วยกันปฏิบัติด้วยกัน มากเข้าย่อมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ ทิฏฐิความเห็นย่อมต่างกัน ขอให้เอาแต่ส่วนดีมาสนับสนุนกัน อย่าเอาเลวมาอวดกัน การประมาทพระก็ดี การพูดจาจ้วงจาบในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือท่านที่มีศีลมีธรรมก็ดี จะเป็นกรรมติดตัวเราและขัดขวาง การปฏิบัติธรรมในภายหน้า ดังนั้นหากใครทำความดี ก็ควรอนุโมทนายินดีด้วย แม้ต่างวัดต่างสำนัก หรือแบบปฏิบัติต่างกันก็ตาม ไม่มีใครผิดหรอก เพราะจุดมุ่งหมายต่างก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เช่นกัน เพียงแต่เราจะทำให้ดี ดียิ่งขึ้นดีที่สุดเท่านั้น ขอให้ถามตัวเราเองเสียก่อนว่า แล้วเราล่ะถึงที่สุดแล้วหรือยัง การวางอุเบกขาธรรม ท่านผู้ฟัง การอยากชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆโดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคล ที่กำลังจะชวนว่า เขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนกับการจุดไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเราเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสธรรมนี้ซึ่งเป็นพระธรรมของพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับเราเป็นคนก่อแล้วเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่เรียกว่าเมตตาพาตกเหว หลวงปู่ได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่งตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สองมีกรุณามาช่วยอีกที ก็ตกลงเหวอีก คนที่สามมีมุทิตามาช่วยดึงอีก ก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่สุดท้ายเป็นผู้มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย ก็มิได้ทำประการใดๆทั้งสิ้น ที่จิตใจก็มีเมตตาที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหว เพราะอุเบกขาธรรมนี่แล การรักษาศีล ศีลก็จะรักษาเรา ศีลเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ของการปฏิบัติธรรมทุกอย่าง หลวงพ่อมักจะเตือนเสมอว่า ในขั้นต้นให้หมั่นสมาทานรักษาศีลให้ได้ แม้จะเป็นโลกียศีล รักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง บริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้าง ก็ให้เพียงระวังรักษาไป สำคัญที่เจตนาที่จะรักษาศีลไว้ และปัญญาที่จะคอยตรวจตราแก้ไขตน เจตนาหังภิกขเว สีลังวัฏามิ ท่านว่าเจตนาเป็นตัวศีล เจตนาหังภิกขเวปุญญังวัฏามิ เจตนาเป็นตัวบุญ จึงจะขอให้พยายามสั่งสมบุญนี้ไว้ โดยอบรมศีลให้เกิดขึ้นที่จิตเรียกว่า เรารักษาศีล ส่วนจิตที่อบรมศีลดีแล้ว จนเป็น โลกุตตรศีลเป็นศีลที่ก่อให้เกิดปัญญาในอริยมรรค อริยผลนี้ จะคอยรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติมิให้เสื่อมเสียหรือตกต่ำไปในทางที่ไม่ดีไม่งามนี้แหลเรียกว่าศีลรักษาเรา จะเอาโลกหรือเอาธรรมบ่อยครั้งที่มีผู้มาถามปัญหากับหลวงพ่อ โดยมักจะนำเอาเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานสามีภรรยา ลูกเต้าญาติมิตรหรือคนอื่นๆมาปรารภให้หลวงพ่อฟังอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งท่านได้ให้คติเตือนใจผู้เขียนว่า โลกเท่าแผ่นดินธรรมเท่าปลายเข็ม ซึ่งต่อมาท่านได้ให้ความหมายว่า เรื่องโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด เราก็ไปแก้ไขเขาไม่ได้ ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีที่สุด มาจบที่ตัวเราให้มาไล่ดูตัวเองแก้ไขที่ตัวเราเอง ตนของตนเตือนตนด้วยตนเอง ถ้าคิดสิ่งที่เป็นธรรมแล้ว ต้องกลับเข้ามาหาตัวเอง ถ้าเป็นโลกแล้วจะไม่มีส่งออกไปข้างนอกตลอดเวลา พระธรรมแท้ๆย่อมเกิดจากในตัวของเรานี้ทั้งนั้น เคยมีผู้ปฏิบัติธรรมกราบเรียนถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับขอธรรมะสั้นๆในเรื่องวิธีปฏิบัติให้กิเลส3ตัวคือโลภโกรธหลงหมดไปจากใจเรา จะทำได้อย่างไรครับ หลวงพ่อตอบเสียงดังชัดเจน จนพวกเราในที่นั้นได้ยินกันทุกคนว่า สติ
ครับท่านผู้ฟังหวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกฎ สุดท้ายนี้ครูกฎก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ